ยางเพลากลางนะครับยางเพลากลางเวลาเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ขันน็อตอย่าเพิ่งตึงนะ รวมๆไว้ก่อนห้อยไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลงแม่แรงนะครับ ลงแม่แรง4ล้อขย่มรถนะครับขย่มรถให้รถมันอยู่ในระดับที่แบบเต็มที่ของมันนะครับ ลงแม่แรงขย่มรถ4ล้อนะขย่มแรงๆครับ ให้ระยะลุนระยะอะไรมันเต็มที่ก่อนนะครับ พอเต็มที่เสร็จแล้วเราค่อยมาขันนี่นะครับ บางคนไปขันก่อน มันลุนมากครับ ลูกปืนลูกยางปิ้นแตกเสียไหมแล้วก็ จะมีบางรุ่นเปลี่ยนไปแล้วมีฝาครอบอลูมิเนียมให้เราให้ตีออกนะครับ พอใช้ฝาครอบอลูมิเนียมพอใช้ไปสักพักมันสั่นสะเทือนหลุดครับ วิ่งไปแกล้งๆเหมือนผู้เล่นะผู้เล่หน้าของพวกรถกระบะนะครับ มันจะมีตัวครอบทองเหลืองอยู่นะครับ ทองเหลืองทองแดงอยู่ต้องถอดออกครับ วิ่งไป สักพักตัวครอบนี่มันจะหลุดนะครับ แล้วก็เหมือนเครื่องยนต์นะหมุนดังแข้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 งเสียงอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับ ประกอบเสร็จอย่าเพิ่งอัดนะครับ ลงแม่แรงขย่มรถ4ล้อแรงๆครับให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วเราค่อยอัดน็อตนะครับอย่าเพิ่งไปอัดน็อตก่อนนะครับลูกยางเพลากลาง